กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหนองน้ำใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ มีฝูงกบอาศัยอยู่อย่างมีความสุข พวกเขามีทุกสิ่งที่ต้องการ ทั้งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย แต่แล้ววันหนึ่ง กบหนุ่มตัวหนึ่ง ชื่ออ๊อฟอ๊อฟก็เกิดความคิดขึ้นมา พวกเราน่าจะมีพระราชามาปกครองนะ อ๊อฟอ๊อฟพูดขึ้นกลางวงสนทนา พระราชาที่จะทำให้พวกเรายิ่งใหญ่และน่าเกรงขามกว่าใครในป่านี้ กบตัวอื่นๆ ได้ยินดังนั้นก็พากันส่งเสียงร้องเห็นด้วย เมื่อตกลงกันได้แล้ว ฝูงกบจึงพากันแหงนหน้ามองท้องฟ้า แล้วส่งเสียงร้องประสานกันดังกึกก้องไปทั่วหนองน้ำ ท่านเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ โปรดส่งพระราชามาให้พวกเราด้วยเถิด ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังตุ้มสนั่นหวั่นไหว น้ำในหนองกระจายออกเป็นวงกว้าง ท่อนซุงขนาดใหญ่ท่อนหนึ่ง ลอยลงมาจากฟ้าตกลงมากลางหนองน้ำพอดี ในตอนแรก ฝูงกบต่างพากันหวาดกลัว พวกเขาดำน้ำหลบอยู่ใต้ใบบัว แอบมองพระราชาองค์ใหม่ แต่ท่อนซุงนั้นกลับลอยนิ่ง ๆ อยู่บนผิวน้ำ ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย ออฟออฟผู้กล้าหาญค่อยๆว่ายน้ำเข้าไปใกล้ ๆ เขาใช้ขาหน้าแตะที่ท่อนซุงเบาๆ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นเพียงท่อนไม้ธรรมดาธรรมดาท่อนหนึ่งเท่านั้น เมื่อเห็นว่าปลอดภัย กบตัวอื่นๆ ก็พากันออกมาจากที่ซ่อน ฮ่าฮ่าฮ่านี่นะเหรือพระราชาของเรา กบตัวหนึ่งหัวเราะลั่น จากนั้นพวกมันก็พากันกระโดดขึ้นไปเต้นเล่นบนท่อนซุงอย่างสนุกสนาน พระราชาแบบนี้น่าเบื่อจะตาย ออฟออฟตะโกนขึ้น พวกเราต้องการพระราชาที่แท้จริง พระราชาที่แข็งแกร่งและสง่างามกว่าใครในป่านี้ ว่าแล้วฝูงกบก็เริ่มสวดอ้อนวอนต่อเทวดาอีกครั้ง เสียงจากสวรรค์ตรัสลงมาว่า แน่ใจแล้วหรือ พระราชาที่แข็งแกร่ง อาจไม่ใช่พระราชาที่ใจดีเสมอไปนะ แต่ฝูงกบก็ยังคงยืนยันคำเดิม พวกเราแน่ใจ ส่งพระราชาองค์ใหม่มาให้พวกเราเถิด คราวนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มลงทันที เงาดำขนาดมหึมา ทาบทับลงมาบนหนองน้ำ ผีเสื้อยักษ์ตัวหนึ่งที่มีปีกสีดำสนิท แต่ส่องประกายแวววาวราวกับอัญมณี บินร่อนลงมาเกาะที่ดอกบัวขนาดใหญ่ มันคือราตรี ฝูงกบต่างพากันตะลึงในความงดงามและยิ่งใหญ่ของพระราชาองค์ใหม่ วิเศษไปเลย ออฟออฟอุทานด้วยความดีใจ นี่สิ ถึงจะสมกับเป็นพระราชาของเรา แต่ราตรีไม่ใช่พระราชาที่ใจดี มันเริ่มกระพือปีกอันทรงพลังทำให้เกิดคลื่นลมแรง จนใบบัวพลิกคว่ำ กบหลายตัวตกลงไปในน้ำอย่างไม่ทันตั้งตัว ไม่เพียงเท่านั้น ราตรียังบินโฉบลงมาใช้ขาอันแหลมคมของมัน ไล่จิกฝูงกบจนต้องหนีกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง ไม่มีใครกล้าขึ้นมาบนผิวน้ำอีกเลย ฝูงกบต้องอยู่อย่างหวาดผวา พวกเขาไม่มีความสุขอีกต่อไป เราทำผิดไปแล้ว อ๊อฟอ๊อฟกระซิบกับเพื่อน พระราชาท่อนซุงองค์เก่ายังดีกว่าเสียอีก ท่านไม่เคยทำร้ายพวกเราเลย ในที่สุด ฝูงกบก็ตัดสินใจสวดอ้อนวอนเป็นครั้งสุดท้าย ท่านเทวดา พวกเราขอโทษ พวกเราไม่ต้องการพระราชาอีกแล้ว ได้โปรดเอาความสงบสุขกลับคืนมาให้พวกเราด้วยเถิด ทันใดนั้น ผีเสื้อยักษ์ ราตรีก็บินจากไป ท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้ง ความสงบสุขกลับคืนสู่หนองน้ำ ฝูงกบได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าว่า ความไม่รู้จักพอ และความอยากได้อยากมีในสิ่งที่ไม่จำเป็นนั้นนำมาซึ่งความทุกข์และความเดือดร้อน